เฮ้ยหงุดหงิดว่ะไปไกลเลยไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันเลยนะถ้าทำแบบเนี้ย
กูทำอะไรเนี่ย
ก็หงุดหงิดไง ใช่สิเดี๋ยวนี้ก็ไม่รักกันแล้วนี่ก็รักกันน้อยลงแล้วนี่เขาไม่สำคัญเหมือนเดิมไง จะไปไหนอ่ะ
ไปซื้อของ
ของอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เอา
เอา
น่ะ
<laughs> ทำไม
ซื้อมาให้แล้วกูซื้อมาเผื่อแล้วน่ะ ใส่เอออาการแบบนี้ทีไร
ซื้อมาให้ทำไมยังไม่เป็น
โอ้อย่างนี้เป็นทุกทีอ่ะ
ยังไม่เป็นจะรู้ดีกว่าเขาได้ไง
โอ้โหกูเนี่ยรู้ดีที่สุด
เป็นกูเหรอ
ชีวิตเนี่ยกูรู้ดีที่สุดแล้ว ตัวเองก็ไม่เคยรู้หรอก
ไม่มันไม่เกี่ยวหรอก
มันไม่เกี่ยวยังไง
ก็ที่รักไม่รักเขามันไม่เกี่ยวกับเป็นเมนหรือไม่เป็น
เป็นเมนไม่ใช่ชาวนาจะได้เกี่ยว
แค่เป็นเมนไม่เป็นเมนมันไม่เกี่ยวหรอก
ทำไม
ก็ที่รักไม่รักเขานี่รักเขาน้อยลงนี่
ทำไมลิ้นอึกอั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 กอย่างนั้นน่ะ
เขาไม่โอเค
กูก็ไม่โอเคเหมือนกัน ถามกูสักคำยังโอเคหรือเปล่าเนี่ย แม่งเดี๋ยวไล่เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวไล่เดี๋ยวเรียกกูเดินจะเป็นอบตหมู่บ้านอยู่แล้วว่าเปล่า